เราป่วย เราก็ต้องรักษาให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นคำแนะนำของคุณหมอสำคัญค่ะ คุณอย่าดื้อ คุณอย่ากลัว แล้วคุณจะหาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมะเร็งทอล์คของศูนย์มะเร็งชีวารักษ์ CHGCancerCenter นะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณพัชรินทร์อาสาไทยนะครับนะฮะคุณ
สวัสดีค่ะ
คุณพัชรินทร์อาสาไทยได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกนะฮะด้วยขอเกริ่นๆสรุปก่อนแล้วกันนะฮะก็คือคุณคุณพัชรินทร์เนี่ยเป็นมะเร็งไขกระดูกนะครับที่เรียกว่า multiple myeloma นะครับได้รับการรักษาด้วยยาตามสูตรหลักการเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ถ้าณเวลานั้นเนี่ยมะเร็งก็หายแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเวลาที่เราได้รับยาเพียงอย่างเดียวเนี่ยโอกาสกลับซ้ำยังมีอยู่นะครับเพื่อไม่ให้มันกลับซ้ำมาใหม่เนี่ยเราจะมีการปลูกถ่ายไขกระดูกซ้ำนะครับเวลาที่ปลูกถ่ายกระดูกที่เราดูจากคลิปก่อนๆนะครับเราจะมุ่งเน้นในกลุ่มที่เรารักษาอยู่ก็คือใช้ในกลุ่มมะเร็งต่อมเหลืองนะครับแล้วก็มะเร็งไขกระดูกชนิด multiple myeloma เป็นหลักโดยใช้สเต็มเซลล์ของตัวเองนะครับเวลาที่ หมอบอกว่ามันไม่ยากหรอกมันไม่น่ากลัวหรอกไม่ค่อยมีใครเชื่อ วันนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังทุกคนนะครับมารับฟังจากคนที่ได้รับการปลูกถ่ายกระดูกจริงๆว่าตกลงมันจริงอย่างที่เราบอกไหมหรือมันไม่จริงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าไหนลองลองเล่าอะไรคร่าวๆก่อนนะฮะว่าในก่อนที่จะพอได้รับคำผมขอข้ามเรื่องการรักษาช่วงแรกเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าพอคุณหมอบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะปลูกถ่ายไขกระดูกนะฮะ
ค่ะ
ความรู้สึกคำแรกที่ได้ยินคำนี้รู้สึกยังไงครับ
ก็เหมือนมนุษย์ทั่วๆไปคือกลัวค่ะ ว่าจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเรา
อือฮึ
แต่ถ้าถามด้วยจริงๆว่ากลัวไหมกลัวค่ะ เป็น เป็นธรรมดาของมนุษย์ทุกคนนะคะ แต่ใจสู้ค่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นนึกภาพคำว่าปลูกถ่ายกระดูกเป็นยังไงฮะคำนึก
คำแรกเลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะครับใช่
search Google เลยค่ะ ว่าเขาทำกันยังไง
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็แบบโห มีเจาะตรงคอด้วยตายแล้ว
อ่าใช่ใช่
อ่า แล้วก็มีค้างเอาไว้ แล้วก็แล้วยังไงกระบวนการต่อไปยังไง
อืม
ก็เกิดความกลัวค่ะเพียงแต่
อืม
ด้วยใจเราสู้แล้วเราคุยกับคุณหมอตลอด
อืม
ว่าแบบอ่าเจาะเส้นเลือดใหญ่เพื่อที่จะให้ยาทางนี้เพราะว่าการที่จะจะให้
อ่าฮะใช่ครับ
อ่ายาทางนี้
ทางเส้นเลือดปกติ
อ่ามันไม่ได้ มันจะต้องเป็นทางนี้แล้วมันเป็นทางตรง
ครับ อ่า
อ่า แล้วเราก็อ่ะ สู้
อ่า
ไปค่ะ คุณหมอเจาะเป็นเจาะ แล้วก็คุณหมอบอกว่า ทางคุณหมอต้องให้คุณหมอพูดว่าเขายิงเลเซอร์ แล้วเป๊ะทีเดียวจบเลย
อ่าคือคือ
เหมือนเหมือนฉีดยาเลยค่ะ
ยิงเลเซอร์หาเส้น
ใช่ค่ะ
อ่านะครับเพื่อจะได้แทงเส้นถูกต้องนะครับนะฮะจริงๆแล้วในการแทงเส้นเนี่ยนะคุณพัชรินขอเรียกพี่พัชรินแล้วกันนะฮะพี่พัชรินการแทงเส้นเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างหนึ่งเนื่องจากว่าต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องให้ยาให้เลือดให้อะไรเยอะๆเนี่ยเวลาที่เราแทงเส้นพวกนี้มันอยู่ได้ประมาณ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สองสาม วันฮะ
ค่ะ
เส้นมันก็จะแตกเราต้องเปลี่ยนใหม่ทีนี้พอเราใช้เส้นเลือดตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นเลือดที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
มันจะค้างได้หลายสิบวันแล้วก็การให้ยาให้เลือดเนี่ยมันจะให้ง่ายขึ้นนะครับบางแล้วก็ให้ยาในขนาดที่สูงได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราให้ยาเคมีบำบัดที่ขนาดสูงทางเส้นเลือดธรรมดาเนี่ยบางทีเส้นเลือดมันจะอักเสบแล้วคนไข้จะปวดทีนี้ถ้าเกิดว่าให้ทางนี้มันจะไม่ปวดอ่านะครับ
ค่ะ จริงค่ะ เพราะผ่านมาแล้ว <laughs>
นะครับ ผ่านมาแล้วนะฮะทีนี้เราอยากจะจะจะมาเล่าประสบการณ์นิดหนึ่งพอวันแรกพอหลังจากที่ได้ถึงคิวต้องทำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้เดินเข้ามาในห้องความรู้สึกที่เข้าแรกเข้ามาในห้องปลูกถ่ายกระดูกเป็นไงครับ
โอ้โฮ ห้องเย็นเลยค่ะ ห้องหนาวมากเลยค่ะ
<laughs>
จนคุณหมอที่ดูแลก็บอกว่า โอ้ หนาวเหมือนกันเนาะ
อ่า
เย็นเย็น เย็นมากค่ะ ก็เป็นห้องปลอดเชื้อ แต่เราก็พยาบาลดูแลดีค่ะ
อืม
ผ้าห่มมาให้หลาย ๆ ชั้น แล้วก็
อืม
แล้วก็ในเคสต่อไปนะคะ จะมีผ้าห่มไฟฟ้าค่ะ อ่า พอดีเป็นเคสแรกค่ะ
<laughs> เพื่ออบอุ่น อ๋อโอเค
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วตอนนั้นที่พวกเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับอ่าคุณหมอบอกว่าต้องอยู่หลายวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ตอนกำหนดคือ ยี่สิบเอ็ด วันถึงหนึ่งเดือนค่ะ
ยี่สิบเอ็ดวัน คิดว่าจะเหงาไหมฮะ
คิดว่าจะเหงาไหม ต้อง แต่ก็มีทีวีนะคะคุณหมอ
อ่า
แล้วก็มีทีวีดูได้ แล้วก็ สอง คือเราทำใจว่าเรามารักษา
อ่าอ่า
เราก็ใน ในส่วนตัวนะคะ คือแบบ อา อ่านข่าวบ้างนู่นนี่นั่น คุณหมอให้พกโทรศัพท์ได้
อ่าอย่างน้อยจะคุยติดต่อกับญาติได้ด้วยอ่าครับ
ค่ะ อา ๆได้ด้วยว่าอาฉันสบายดีนะ หรือวิดีโอคอลกับหลาน
อืม โอเค
แล้วก็สามารถที่จะดูข่าว แต่จริง ๆ แล้วมันก็มีอาการเพลียนิดหน่อย
อ่าฮะ
เราก็นอนเยอะ ๆ แล้วก็จะได้ตื่นเป็นอีกวันหนึ่ง อีกวันหนึ่ง
<laughs>
โอเคค่ะ
โอเคก็คือถ้าที่มีอยู่ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะใช่ ไม่ได้ดูโทรศัพท์ตลอดใช่ค่ะ
แสดงวันเวลามันจะผ่านไปเร็วมากอาจารย์
เร็วค่ะ เร็ว
เร็วมากนะฮะโอเค
เร็ว เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะกระชับมาก
อืม
วันแรกเจาะ วันที่ สอง พัก หนึ่ง วัน อีกวันหนึ่งมาทำสเต็มเซลล์แล้ว
อ่านี่ถึงถึงตอนเจาะก่อน
ค่ะ
ความกลัวครั้งแรกทุกคนจะคิดเหมือนกันไอ้เจาะคอมันน่ากลัวมากไหมฮะตอนประสบการณ์ที่การตอนที่แทงเส้นเจาะคอไหมฮะ
อ๋อใช่ตอนที่ดูกูเกิลน่ากลัวค่ะ เพราะว่ามีเหมือนอารมณ์ประมาณว่า
<laughs> ครับ
เฮ้ย เข็มคาคอเรามีหลอด ๆด้วย
อ่าใช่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 
ค่ะแต่ถ้าจริง ๆ แล้วนะคะ
อืม
ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้เจ็บเหมือนฉีดยาด้วยซ้ำ
อืม
เพราะยิงทีเดียวคุณหมอก็จะพูดแล้วมียาชา
อืม
แล้วซึ่งจริง
อ่าฉีดยาชาด้วยครับ
ๆแล้ว ถ้าถามตอนนี้ประสบการณ์คือไม่เจ็บเลย
อ่านะฮะตอนนี้ไม่ต้องเชื่อหมอนะฮะเชื่อคุณพัชรินนะคุณพัชรินบอกว่าการที่เจาะเส้นเลือดเออเจาะเส้นให้เลือดให้สารอาหารทางคอนะครับไม่เจ็บน่ากลัวอย่างที่คิดนะครับอ่านี่ confirm นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
confirm นะครับนะหลังจากนั้นวันทำยังไงต่อท่านในวันแรก
ค่ะ ก็พอหลังจากผ่านวันแรก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะเริ่ม เริ่มลืมแล้วเหมือนกันค่ะ ก็คือเหมือนกับเอาสเต็มเซลล์ค่ะ
<laughs> อ่าช่วยการเก็บสเต็มเซลล์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแต่ก่อนนั้นก็ฉีดยาก่อนห้าวันจำได้ละฉีดยาก่อนฉีดยากระตุ้นก่อน
ค่ะ อาก่อนกระตุ้นเม็ดเลือดขาวค่ะ
โอเค ก่อนเข้าเข้าห้องห้องห้องปลอดเชื้อนะครับ
ปลอดเชื้อใช่ค่ะ
นี่พอเข้าห้องปลอดเชื้อแทงเส้นเสร็จแล้วก็เริ่มเก็บสเต็มเซลล์การเก็บสเต็มเซลล์ทำยังไงครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อจริงๆแล้วเป็นเครื่องมือค่ะถ้าถามเราต้องถามคุณหมอมากกว่า
อืมอืม ครับ
เรารู้แต่ว่าเขาเป็นเป็นเครื่องอะค่ะ time machine เนี่ยแหละ
ครับ ครับ
เอาเลือดเราสเต็มเซลล์เราออกไปแต่เลือดไหนที่เขาไม่ได้ใช้เขาจะกลับคืนสู่เรา
อืม อืมอืม
แต่ถ้าถามเราเราเราไม่รู้กระบวนการเรารู้แค่นั้น
คำถามคำเดียวที่ควรอยากถามเจ็บไหมฮะ
ไม่เจ็บค่ะตอนออกไม่เจ็บเลยค่ะ
<laughs> น่านะครับ
ไม่รู้สึกแต่นาน
ไม่รู้สึกเหมือนกับแบบว่าโดนดูดเลือดแล้วตัวแห้งอะไรไม่ใช่ไหม
อ๋อไม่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 ค่ะไม่รู้สึกเลยก็แค่อาจจะรู้สึกว่านานนิดนึงเพราะใช้ประมาณสองชั่วโมง
<laughs> รู้สึกเลยนะครับ อืมนะครับนะฮะ
ค่ะ ไม่ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรก็นอนท่าเขาก็ขบวนการเขาก็ทำไปดึงเลือดเราออกและอันไหนไม่ใช้ก็ดึงกลับเข้ามา
อ่าโอเคนะฮะก็คือไม่ได้พอมีเส้นแล้วทุกอย่างก็ดูง่ายไปหมดใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเราก็อีกวันหนึ่งหลังจากที่เราดูสเต็มเซลล์แล้วว่าเพียงพอใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อ่าเขาก็จะเริ่มให้ยาเคมีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ให้เคมีทางหลอดเลือดเหมือนกันแต่ทางเส้นนี้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้เยอะไหมฮะที่เราให้ดู
ถ้าความรู้สึกเราเหมือนให้สองถุงอะค่ะก็ดูเยอะ
อืม
เป็นเป็นแบบคีโมเคมีบำบัดเลยนั่นนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ แล้วก็จะมีความกดดันนิดนึงว่าพยาบาลจะไม่ให้เราลุกไปไหนเลย
อ่า
เพราะว่าเหมือนกับเวลาต้องกำหนดว่าถ้าสองถุงต้องภายในสี่สิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง
อืม
ถ้าไม่งั้นยาจะเหมือนกับมันจะ expire ค่ะหมดอายุ
อ่าอ่าครับครับ
ค่ะเขาจะบอกว่าห้ามถ้าสมมติมีการขับถ่ายอะไรเราก็ใช้แพมเพิร์สไปอ่าก็ใช้วิธีนั้น
อืม ต้องต้องนอนนิ่งๆอยู่ประมาณนั้นประมาณสักนานไหมครับที่ตรงช่วยให้ยา
ไม่ไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อ่าโอเคคือในยาแต่ละถุง
เร็วกว่า ใช่ค่ะครึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งถุง
นะ คือชั่วโมงต่อหนึ่งถุง
ค่ะ ค่ะ
ก็มันอาจจะมีช่วงพักเบรกบ้าง <laughs> ต่อเนื่องเลยใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
ไม่ต่อเนื่องเลยค่ะ ใช่ค่ะ พอถุงนี้หมดอีกถุงนึงมาเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคสอง
ก็ ก็รู้สึกตื่นเต้นตรงที่แบบโอ้โหเราให้เคมีบำบัดเยอะขนาดนี้เลยเหรอแค่แอบคิด
แล้วพอพอพอได้เคมีเข้าไปรู้สึกมีอะไรวูบวาบตามตัวไหมฮะ
ไม่เป็นนะคะไม่ไม่ไม่เป็นเลยค่ะไม่เคยเป็นอะไรเลยค่ะที่คุณหมอบอกไม่ไม่ไม่มีแบบว่าร้อนไหมต้องกินน้ำแข็งไหมแต่เขาบอกให้กินน้ำแข็งก็หยิบอมอมแต่ว่าถามบอกว่าไม่มีร้อนใน
<laughs> อืมอืมอืมครับ
ไม่มีร้อนในที่ปากเลยไม่มีเลยก็อาจจะโชคดี
อืม อืมอืม
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่แบบเขาจะร้อนมากเดี๋ยวมันจะร้อนคุณพัชรินพยาบาลก็พยายามแบบเอาน้ำแข็งพี่อมก็อมก็อมแต่ว่าก็ไม่รู้ไม่ไม่มีค่ะไม่มีแผลที่ปากค่ะ
ครับเป็นเพราะสูตรยาเคมีครับคือหมายถึงว่าการพัฒนาเรื่องการปลูกถ่ายไขกระดูกรวมทั้งเคมีบำบัดเนี่ยพัฒนามาเรื่อยฉันก็จากประสบการณ์มาเรื่อยๆเนี่ยคนจะติดกับภาพเก่าพอให้เคโมแล้วก็มีปัญหาหลังๆพอสูตรใหม่เนี่ยก็จะดีขึ้นผลข้างเคียงก็จะน้อยลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะยิ่งเราเป็นคนแข็งแรงเป็นคนดูแลสุขภาพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เกิดผลข้างเคียงเนี่ยก็จะต่ำกว่าที่คนอื่นใช่ไหมครับหลังจากให้เคโมของของของคุณพัชรินเนี่ยให้อยู่แค่วันเดียวนะฮะแต่ในกรณีของต้องเรียนให้ทราบก่อนในกรณีของถ้าเป็นกลุ่มมะเร็งต่อมเหลืองเนี่ยจะให้ประมาณหกวัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่นี่สูตรนี้ใช้วันเดียวพอนะฮะหลังจากนั้นอีกวันรุ่งขึ้นใช่ไหมฮะเขาถึงจะเอา
ใช่ค่ะ
ตัวสเต็มเซลล์มาให้
ตัวสเต็มเซลล์กลับเข้ามาค่ะ
อืมสเต็มเซลล์กลับมาเขาก็ให้นานไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นานเหมือนกันนะคะถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะต้องมีสักสองชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
ค่ะเพื่อที่จะเติมเหมือนเอาสเต็มเซลล์เรากลับมาสู่ร่างกายเรา
ครับ อืม
แต่สิ่งที่อาจจะมีเอฟเฟกต์นิดนึงทำให้เราได้รับกลิ่นเหมือนกลิ่นเชื้อนิดนึงทำให้เราอาเจียนได้ตัวนี้เป็นมีอาเจียนนิดนึง
อันนี้นี่ผมยังสงสัยนิดนึงคือหมายถึงว่าพอเรารับสเต็มเซลล์เข้ามา
ในขณะที่ยังให้อยู่
ทำ ให้อยู่
ค่ะ
เราได้กลิ่นเหรอฮะ
ได้ได้กลิ่นเหมือนเหมือนยาน้ำยาย้อมอะไรสักอย่างหรือเปล่าคะคุณหมอ
ไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
กลิ่นนั้นมันอาจจะเป็นจากคือในการ
ตอนออกไม่มีกลิ่นตอนเข้ามีกลิ่น
ตอนตอนอ่าคือตอนเข้าเนี่ยตอนที่เอากลับมาเนี่ยครับในตัวสเต็มเซลล์เราจะเก็บในแท้งความเย็น
อ่า ค่ะ ใช่แล้วเขาเหมือนมาปั่นใช่ไหมคะเขาบอกขบวนการ
ใช่ฮะมาปั่นเพื่อให้ให้ให้มันอุ่นแล้วก็เข้าร่างกาย
ค่ะ
ผม อืมก็ไม่แน่ใจเอ้นี่ต้องเก็บไว้คิดเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่ากลิ่นนั้นเกิดจากที่ว่ามันเป็นจากน้ำยาที่ในกระบวนการส่งมาที่ห้องแล้วเราเผอิญจะได้กลิ่นนั้นหรือว่าสเต็มเซลล์เข้ามาแล้วทำให้เราเอประสาทสัมผัสของเราอะเปลี่ยนแปลงไปชั่วคราว
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้น่าสนใจน่าสนใจเป็นอะไรที่แต่ก็ไม่ใช่บางทีประเด็นเล็กประเด็นน้อยพวกนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่แพทย์เองก็ไม่รู้หรอกต้องมาถามคนที่รับบริการเองว่าเอ๊ะมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
วันหลังอาจจะต้องถามคนอื่นว่ามีไหมนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงพักฟื้นแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเบื่อไหมครับตั้งสิบกว่าวันนะ
พัก ไม่อะค่ะก็เรารู้อยู่แล้วว่าเราก็แอบดีใจนิดนึงว่าอ้าวสิบหกวันคุณหมอก็จะให้เรากลับบ้านแล้วทั้งที่ตั้งไว้ยี่สิบเอ็ดวัน
อ่า ใช่
อ่าแล้วก็พอวันที่สิบเจ็ดคุณหมอบอกกลับบ้านได้เลยค่าเลือดขึ้นแล้วโอเค ก็เราก็แอบดีใจนิดนึงโอ้เร็วเหมือนกันเนาะ
<laughs> แล้วในระหว่างสิบกว่าวันเนี่ยคือต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยวันสองวันแรกไม่มีเวลาคิดอะไรหรอกทุกมันมี activity หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นอยู่ค่ะใช่ค่ะ
พอหลังจากพอวันสุดท้ายที่เขาให้สเต็มเซลล์เข้าไปคืนแล้ว
ค่ะ
รอร่างกายฟื้นตัวรอสเต็มเซลล์ไปเกาะในสิ่งที่ทุมันเกาะแล้วก็กำลังงอกเงยง่ายกำลังงอกเงยขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่คนไข้ก็จะใช้ชีวิตเหมือนปกติแต่อยู่ในห้อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้องคนเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
เหงาไหมฮะแค่นั้นแหละเหงาไหม
อ๋อไม่เหงาค่ะก็มีน้องๆพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้ามาดูแลแต่ว่าอาจจะมีเหมือนกับแบบ
ครับ อืม
มีท้องเสียบ้างอยากทานของหวานทานของคาวไม่ค่อยได้แค่นั้นเองค่ะ แล้วแต่ก็มีทีวีดูเราก็ดูทีวีไป
อืม อืมแล้วการติดต่อคุยกับญาติๆเป็นไงครับ
ดูข่าวดูอะไร โอเคค่ะว่าเราสบายดีโอเคเราก็เดินได้ปกติเราไม่มีมึนหัวตอนที่ขณะอยู่ในห้องนั้น
ครับ
ห้องปลอดเชื้อไม่ไม่มีมึนหัวหรือวูบไม่มีเลยค่ะ
แล้วเราติดต่อกับญาติทางไหนครับ
โทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์อ๋อใช่นะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์นะครับ
คุณหมอให้คุณหมอให้ใช้โทรศัพท์ค่ะ ค่ะ
วิดีโอวิดีโอวิดีโอคอลคุยกันได้อ่านะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วมีญาติมาเยี่ยมโดยตรงบ้างไหมฮะ
มีค่ะมาแอบส่องก่อน
แอบส่อง
แอบส่องกระจก
อ่าเพราะว่าอ๋อใช่แล้ว
ว่ามาเยี่ยมใช่ค่ะ
เพราะห้องปลอดเชื้อเราจะมีอยู่สามโซนห้องปลอดเชื้อแล้วก็เป็นห้องที่เป็น nurse station ใช่ nurse station ก็จะมีกระจก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าญาติก็จะมาดูข้างนอกได้อ่าโอเคโอเคเห็นบอกว่าตอนสุดตอนใกล้ๆกับมีหลานๆมาเยี่ยมเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใส่ห้องใส่ชุด
อ่า
ปลอดเชื้อเข้ามาหามาอยู่เฝ้าให้กำลังใจ
<laughs> ไม่รู้ว่า หลานๆจะตื่นเต้นแบบได้ใส่ชุดปลอดเชื้อเนี่ยใช่ไหมตื่นเต้น
อ๋อใช่เขาตื่นเต้น <laughs> ใช่ใช่ค่ะใช่
ก <laughs> ลายเป็นมนุษย์อวกาศ <laughs> อืม
ค่ะ ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะเราถือว่าไม่ใช่หนักหนาสาหัสถือว่าวิวัฒนาการเขาทำให้เรารู้สึกว่าคลายกังวลโดยเฉพาะคุณหมอเงี้ยอารมณ์ดี
อืม อืม
มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราเครียด
อืมอืม
จริงๆแต่ตอนแรกๆอะทุกคนคำว่ามะเร็งก็น่ากลัวแล้วล่ะค่ะ
อืม
แต่พอเราได้รักษาเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยตามกระบวนการมันโอเค
อ่า
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าระยะเวลาการดูแลปลูกถ่ายกระดูกนี่น้อยลงเยอะเมื่อก่อนอยู่มากกว่านี้เป็นเดือนเลยนี่ประมาณสิบกว่าวันเองทีนี้ก็ยังยังยังถามอยู่ในเรื่องการอาหารเพราะว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าเวลาที่คนที่รับเคมีหรือรับในช่วงเนี่ยนะฮะอาหารมักจะมีปัญหาเรื่องอาหารว่าเฮ้ยอาหารโรงพยาบาลเข้าปากไหมถูกปากไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าถามด้วยความที่อยู่ห้องเย็นค่ะเราจะทานอะไรไม่ค่อยได้สิ่งที่ทานได้คือส้มหน้านั้นหน้าส้มกับกล้วย
อืม อ่า
เราก็จะทานพวกนี้แล้วก็ทานยา
ครับ อือฮึ
เพราะว่าแต่ถ้าอาหารแทบทานไม่ค่อยได้
อ๋อทานไม่ค่อยได้
ด้วยความที่มันเหม็นคาวอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ด้วยด้วยด้วยส่วนตัวเองนะคะจะไม่ค่อยทานแล้วเราก็จะทานอย่างเงี้ยผลไม้
อืมทานของหวานๆนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็แบบแอบทานรังนกบ้างที่เป็นพาสเจอไรส์ให้มันหวานหวานเฉาก๊วยที่เป็นพาสเจอไรส์
อืมอืม เดี๋ยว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 ไม่ได้แอบทานนะฮะมีการผ่าเรียบร้อยแล้ว <laughs> คือหมายถึงว่าญาติญาติญาติเอามาเยี่ยมแล้วใช่ไหมฮะนะฮะโอเคนะครับแล้วอ่าอย่างอื่นเวลาญาติเอาของมาเยี่ยมเนี่ยเขามีกระบวนการผ่านยังไงเพราะคนไข้จะถามว่าบางทีญาติจะถามว่าเอาของมาเยี่ยมได้ไหม
ใช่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 ค่ะใช่ ขอคุณหมอแล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่านะครับ
คือจริงๆเอามาเยี่ยมได้เหมือนเช่นผลไม้แต่มันก็ปอกไม่ได้เพราะเขาเขาไม่งั้นพยาบาลต้องทำให้แต่แต่ของเราเราก็ไม่ดื้อก็เก็บไว้
อ่า เออ อ่าฮะ
อ่าอ่าก็คือแบบไม่ไม่ได้ทานไม่ได้ดื้อ
อ่าฮะ
ก็ทานของโรงพยาบาลแหละปอกได้ง่ายๆส้ม
ครับ
ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าในกรณีของที่เยี่ยมเนี่ยทางหน่วยงานจะดูก่อนว่า
โอ้ดูแลค่ะ
อ่าเหมาะสมไหมถ้าเหมาะสมเราก็จะส่งไปที่แผนกโภชนาการก่อน
ค่ะ
นะว่าคัดกรองผ่านไหมแล้วก็เสร็จแล้วถึงจะส่งมาเพื่อในแง่ของเรื่องความสะอาดเพราะช่วงนั้นต้องอย่าลืมว่าเป็นช่วงที่ร่างกายเราเป็นภูมิต่ำที่สุดแล้ว
ค่ะ
นะครับการที่ได้รับเชื้อก็จะทำให้เกิดการผลแทรกซ้อนได้
ค่ะ
นะครับในเรื่องผลไม้ขอเล่าเรื่องเมลอนนิดหนึ่งนะฮะ
อ๋อคือจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนอ่ะแต่แต่วันนั้นน่ะเราทานอาหารไม่ได้เราก็ฝันไว้โอ้ยถ้ามีใครเอาแคนตาลูปมาให้เราหวานหวาน
<laughs> อ่า อ่าอ่า
โอ้คงจะดีไม่น้อยเลยเนาะ
อ่าครับ
แล้วเพื่อนน่ะซื้อแคนตาลูปมาฝาก
โทรจิตถึง
เอา <chuckles> เอามาเสร็จเขาก็เอามาเป็นแบบเหมือนกับปอกมาให้เรียบร้อยคือเหมือนประมาณครึ่งลูกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าครับ
แล้วเราก็บอกโอ้ยรู้ได้ไงเนี่ยว่าเราอยากกินแต่พยาบาลก็ไม่ให้ต้องโทรถามคุณหมอคุณหมอก็เลยบอกว่าปอกนานหรือยังบอกเนี่ยเพิ่งปอกมาให้เลยคุณหมอบอกให้ทานครั้งเดียวนะ
อืมอืม อืม
คือแบบครั้งเดียวนะอย่าอย่าอย่าทานอีกนะเพราะเป็นห่วงเรื่องเชื้อโรค
อ่า ใช่อันนี้เดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งมันมีประเด็นนะฮะคือในในเวลาที่เรา ในช่วงที่เราเม็ดเลือดขาวต่ำที่ปลอดเชื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผลไม้นี่เป็นสิ่งต้องห้ามเพราะว่า เนื่องจากผลไม้คือของดิบถูกต้องไหม
ค่ะ ค่ะ
ผลไม้คือของดิบอย่างหนึ่งนะฮะฉะนั้นมันอาจจะมีเชื้อราเชื้ออะไรเป็นได้ฉะนั้นพอพอปอกมาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องกินหมดในมื้อนั้นนะครับกินหมดในมื้อนั้นเลยและที่เหลือเราจะไม่ค้างไว้เพราะว่าพอเราปอกเปลือกออกเนี่ยปอกเปลือกมันออกปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคก็จะเริ่มทำงานแล้วใช่ไหมฮะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าเราปอกตอนเที่ยงเราไปกินตอนเออปอกตอนเที่ยงเรากินตอนเย็นเท่ากับว่าเหมือนเรากินอาหารค้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราก็จะขึ้นฉะนั้นถ้าจะกินเมลอนก็ต้องซื้อมามื้อละลูก
ค่ะ ใช่ๆ
<laughs> ซื้อมามื้อละลูกปอกทีเดียว
ๆ วันนั้นเราได้ทาน สอง ชิ้น
สองชิ้นหนึ่งลูก
แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้ ใช่ๆค่ะ
นะครับนั่นก็เป็นหลักการนะเวลาที่คนไข้ที่ได้ได้รับยาเคมีบำบัดหรือรับยารักษาโรคมะเร็งนะฮะแล้วคุณหมอก็บอกว่าเออระวังเรื่องการกินผลไม้ก็เพราะว่าต้องมองก่อนว่าผลไม้คือของดิบใช่ไหมฮะเวลาที่เราแกะอย่างเงี้ยแกะปุ๊บเนี่ยไอตัวเชื้อรามันก็จะอาจจะทำให้มีผลได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็แกะแล้วก็ต้องกินเลยถ้าไม่กินเลยก็ต้องทิ้งไปหรือให้คนอื่นกินนะครับเป็นต้นนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยอยากจะให้คุณพัชรินช่วยฝากถึงกับคนที่จะได้รับคำแนะนำให้มาปลูกถ่ายไขกระดูกต่อเนี่ยมีคำแนะนำอย่างไรครับเพราะว่าผมต้องบอกเลยว่าผมเองเนี่ยก็เป็นหมอโรคเลือดที่ดูแลคนไข้มะเร็งโรคเลือดเหมือนกันซึ่งเวลาที่เราแนะนำให้มาปลูกถ่ายไขกระดูกคนไข้มันจะกลัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะกลัวมากกลัวมากกลัวว่าคือในความความฟุ้งอะเนาะมันไม่เคยเห็นอะก็จะฟุ้งไปหมดเลยอยากจะมีคำแนะนำอะไรดีให้ทุกคนรู้สึกว่าโอเคให้รีบมาถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะทำนะครับนิดนึงครับผม
ได้ค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่า เราป่วย เราก็ต้องรักษาให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นคำแนะนำของคุณหมอสำคัญค่ะ คุณอย่าดื้อ คุณอย่ากลัว แล้วคุณจะหาย เราไม่สามารถรู้หรอกค่ะว่า ถ้าหายไปแล้วจะกลับมาอีกไหม แต่ถ้าเป็นดิฉัน ถ้ากลับมาอีกดิฉันก็จะรักษาต่อไป เพราะฉะนั้นมันไม่ได้น่ากลัว
อืม
มันไม่ได้เจ็บ อ่า มันก็เหมือนกับคนป่วยอะค่ะ คนป่วยต้องกินยา เพราะฉะนั้นคนป่วยต้องรักษา เชิญชวนเลยนะคะ สำหรับคนที่เป็น คุณอย่าปล่อย ถ้าคุณปล่อยแล้วมันอาจจะลุกลามมากกว่านั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็น คุณรักษาได้ คุณต้องมารักษาเลยค่ะ
ครับโอเควันนี้ต้องขอบพระคุณคุณพัชรินมากนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็มา
ค่ะ ค่ะยินดีเลยค่ะ
confirm นะครับกับคำพูดคุณหมอว่าการปลูกถ่ายกระดูกไม่น่ากลัวหรอกนะครับนะฮะวันนี้ผมหมอกิติไกรแล้วก็คุณพัชรินต้องขอขอบคุณแล้วก็
ค่ะ
กล่าวลาสำหรับผู้ติดตามไลฟ์ทุกท่านนะครับถ้าทุกท่านเห็นว่าไลฟ์นี้เนี่ยมีประโยชน์และอยากจะเผยแพร่ให้ทุกคนที่รักรู้จักกดไลค์กดแชร์ให้ศูนย์มะเร็งตรงศูนย์มะเร็งชีวารักษ์ CHGCancerCenter ด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม